รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับนักศึกษาที่รักทุกคน มาพบกันอีกครั้งนะครับกับครูโอจิรวัฒน์ช่อชั้นนะครับในวิชาคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษา เป็นตอนที่ 12 แล้วนะครับ ที่เราได้มาพบกันนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ในบทที่ 5 การวัดนะครับแต่เป็นเรื่องที่ 3 การหาพื้นที่และก็เรื่องที่ 4 การหาปริมาตรนะครับ ในตอนที่ 11 นักศึกษาได้เรียนรู้กับคุณครูนิวัฒน์จันเทศนะครับในการ วัดความยาวและระยะทางและเรื่องการชั่งและการตวงกันมาแล้วนะครับ ในตอนที่ 12 นี้เราจะมาเรียนรู้กันต่อนะครับในบทที่ 5 เรื่องการหาพื้นที่และปริมาตรนะครับผมเชื่อว่านักศึกษามีความพร้อมนะครับทั้งอุปกรณ์การเรียนนะครับหนังสือเรียนแล้วก็ ความพร้อมด้านจิตใจที่จะมาศึกษาเรียนรู้กันนะครับถ้าอย่างนั้นเราไปเรียนรู้เนื้อหาการหาพื้นที่และการหาปริมาตรกันเลยครับเชิญเลยครับ วิชาคณิตศาสตร์ระดับประถมศึกษานะครับวันนี้จะเป็นตอนที่ 12 นะครับ เราจะมาเรียนรู้กันในบทที่ 5 การวัดนะครับวันนี้จะมี 2 เรื่องด้วยกันนะครับเป็นเรื่องที่ 3 ของบทที่ 5 การหาพื้นที่นะครับแล้วก็เรื่องที่ 4 ของบทที่ 5 ก็คือการหาปริมาตรนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาดู แบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะครับว่านักศึกษาสามารถทำได้ไหมเอ่ยนะครับข้อที่ 1 ครูถามว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีขนาดเท่าใดนะครับตามรูปนะครับสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับมีความกว้าง3เซนติเมตรความยาว5เซนติเมตรนะครับ จะมีพื้นที่ขนาดเท่าไหร่นะครับ ครูเฉลยให้นะครับเดี๋ยวมีพื้นที่ขนาดเท่ากับ3คูณ5เซนติเมตรนะครับก็คือความกว้าง3เซนติเมตรคูณด้วยความยาว5เซนติเมตรเท่ากับ15ตารางเซนติเมตรนะครับ ต่อไปข้อที่2นะครับโจทย์ถามว่าพื้นที่สามเหลี่ยมหน้าจั่วมีขนาดเท่าไรนะครับ ตามรูปนะครับสามเหลี่ยมหน้าจั่ว มีฐานนะครับเท่ากับ2เมตรมีความสูงเท่ากับ3เมตรนะครับ คำตอบที่ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ตอบนะครับ พื้นที่สามเหลี่ยม สูตรบอกว่าเศษ1ส่วน2คูณด้วยฐานคูณด้วยสูงใช่ไหมครับก็คือเศษ1ส่วน2คูณด้วยฐานเท่ากับ2ใช่ไหมครับคูณด้วยสูงก็คือ3เพราะนั้นผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ3นั่นเองนะครับคำตอบก็คือ3ตารางเมตรนะครับ ต่อไปนะครับเป็นข้อที่3เป็นข้อสุดท้ายนะครับของการแบบทดสอบนะครับ กล่องตามรูปที่กำหนดมีปริมาตรเท่าใดรูปของกล่องนะครับ จะเห็นว่ากล่องมีความกว้างเท่ากับ2เซนติเมตรความยาวเท่ากับ2เซนติเมตรและความสูงเท่ากับ2เซนติเมตรนะครับ เพราะนั้น การหาพื้นที่หรือการหาปริมาตรนะครับของกล่องก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไหมครับ เพราะนั้นผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับกล่องจะมีปริมาตร2เซนติเมตรคูณ2เซนติเมตรแล้วก็คูณด้วย2เซนติเมตรเท่ากับ8ลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับซอโซ่มอม้าจุดและยกกำลัง3อ่านว่าลูกบาศก์เซนติเมตรนะครับ ต่อไปเรามาดูเนื้อหาสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้กันนะครับ เรื่องแรกนะครับเป็นเรื่องที่3การหาพื้นที่นะครับ บอกว่าการหาพื้นที่และความยาวรอบรูปเรขาคณิต2มิตินะครับ การหาพื้นที่นะครับนับจากการนับตารางนะครับการวัดพื้นที่เป็นตารางหน่วยโดยใช้รูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสที่มีความยาวด้านละ1หน่วย จะมีพื้นที่1ตารางหน่วยนะครับดังนี้นะครับรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับมีความยาวความ1หน่วยนะครับมีความกว้าง1หน่วยนะครับ รูปสี่เหลี่ยมกอไก่นะครับความยาวด้านละ1หน่วยจะมีพื้นที่เท่ากับ1หน่วยคูณด้วย1หน่วยนะครับจะได้เท่ากับ1ตารางหน่วยนะครับ ขอไข่นะครับเราให้ความยาวความกว้างเป็นหน่วยเซนติเมตรนะครับความกว้าง1เซนติเมตรความยาว1เซนติเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นรูปสี่เหลี่ยมขอไข่ยาวด้านละ1เซนติเมตรจะมีพื้นที่1เซนติเมตรคูณด้วย1เซนติเมตรเท่ากับ1ตารางเซนติเมตรนะครับ ซอโซ่มอม้าจุดนะครับย่อมาจากคำว่าเซนติเมตรนะครับ มาดูตัวอย่างดีกว่านะครับจากรูปที่กำหนดนะครับส่วนที่แรงเงามีพื้นที่เท่าไรนะครับ อันนี้เขาให้เราได้นับนะครับว่าพื้นที่ส่วนที่แรงเงาเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่นะครับโดยกำหนดให้1ช่องสี่เหลี่ยมนะครับเท่ากับ1ตารางหน่วยนะครับนักศึกษาลองนับดูนะครับว่าส่วนที่แรงเงาที่เป็นสีเหลืองนะครับมีทั้งหมดกี่ตารางหน่วยนะครับ นับตารางส่วนที่แรงเงาแล้วนะครับจะมีพื้นที่เท่ากับ16ตารางหน่วยนะครับจะเห็นว่าด้านบนนะครับมี พื้นที่นะครับ1ช่อง2ช่อง3ช่อง4ช่องก็คือ4ตารางหน่วยนะครับแนวตั้งนะครับ1 2 3 4เช่นกันนะครับ4ตารางหน่วยนะครับ4ถ้าเราตามสูตรนะครับ4คูณด้วย4ก็เท่ากับ16ตารางหน่วยนั่นเองนะครับ ทีนี้เรามาดูชนิดของสี่เหลี่ยมกันบ้างนะครับว่ามีสี่เหลี่ยมชนิดใดบ้างนะครับ1เลยนะครับสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับก็คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากนะครับแล้วก็มีด้านทั้ง4ยาวเท่ากันนะครับรูปของสี่เหลี่ยมเป็นแบบนี้นะครับเขียนจอจานไว้ตรงกลางนะครับหมายถึงสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับ สูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสเท่ากับด้านคูณด้านหรือว่ากว้างคูณยาวก็ได้นะครับ นี่คือด้านนะครับแล้วก็นี่คืออีกด้านหนึ่งนะครับด้านแนวนอนคูณด้วยด้านแนวตั้งนะครับจะเป็นสูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะครับแล้วก็อีกสูตรหนึ่งที่สามารถหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมจัตุรัสได้ก็คือเศษ1ส่วน2คูณด้วยผลคูณของเส้นทแยงมุมนั่นเองนะครับเส้นทแยงมุมคือเส้นไหนนะครับเรามาดูกันนะครับนี่คือเส้นทแยงมุม เส้นที่1นี่คือเส้นทแยงมุมเส้นที่2นะครับเป็นแล้วก็เอาทั้ง2เส้นความยาวของทั้ง2เส้นนี้มาคูณกันแล้วก็ไปคูณด้วยเศษ1ส่วน2ก็จะได้เท่ากับพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมจัตุรัสนั่นเองนะครับต่อไปสี่เหลี่ยมที่2ก็คือสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับก็บอกว่าคือรูปสี่เหลี่ยมที่มีมุมทุกมุมเป็นมุมฉากและมีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันนะครับ นี่คือรูปของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับทุกมุมเป็นมุมฉากนะครับแล้วก็มีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันนะครับต่อไปมาดูสูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับเท่ากับกว้างคูณด้วยยาวนะครับด้านหนึ่งด้านนี้ด้านกว้างนะครับแนวตั้ง นะครับแนวนอนเป็นด้านยาวนะครับ นั่นคือกว้างคูณด้วยยาวนะครับ หรือเราใช้คำว่าฐานคูณด้วยสูงก็ได้นะครับฐานคูณสูงก็คือการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับต่อไปสี่เหลี่ยมต่อไปครับสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับก็คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านตรงข้ามขนานกันและยาวเท่ากัน รูปของสี่เหลี่ยมด้านขนานเป็นลักษณะแบบนี้นะครับเห็นว่ามีด้านตรงข้ามยาวเท่ากันและก็ขนานกันด้วยนะครับ สูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมด้านขนานนะครับเท่ากับ ความยาวฐานคูณด้วยสูงนะครับแต่ความสูงต้องเป็นสูงหรือเป็นความสูงที่ตั้งฉากกับฐานนะครับนี่คือความยาวฐานนะครับส่วนความสูงต้องเป็นความสูงที่ตั้งฉากกับฐานหมายถึงว่าวัดจากฐานขึ้นไปจุดสูงสุดนะครับของรูปสี่เหลี่ยมโดยที่ต้องตั้งฉากกับฐานด้วยนี่คือความสูงนะต่อไปครับเป็นสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับก็คือรูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านทั้ง4ยาวเท่ากัน และ มุมแต่ละมุมไม่เป็นมุมฉากนะครับ นะมีด้านทั้ง4ยาวเท่ากันนะครับและมุมแต่ละมุมไม่เป็นมุมฉากนะครับนี่คือสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ รูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนเป็นแบบนี้นะครับ มาดูสูตรการหาพื้นที่ของรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนกันบ้างนะครับ เขาบอกว่าสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับเท่ากับ ความยาวฐานคูณด้วยสูงนะครับความยาวฐานคูณด้วยสูงหรือนะครับอีกสูตรหนึ่งที่เราสามารถหาพื้นที่ของขนมสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนได้ก็คือเศษ1ส่วน2คูณด้วยผลคูณของเส้นทแยงมุมนะครับ เรามาดูต่อนะครับว่าเส้นทแยงมุมนี่คือเส้นทแยงมุมเส้นที่1นะครับนี่คือเส้นทแยงมุมเส้นที่2นะครับนำทั้งสอง ความยาวของเส้นทแยงมุมทั้งสองเส้นมาคูณกันนะครับแล้วก็ไปคูณด้วยเส้น1ส่วน2เขาจะได้เป็นพื้นที่ของสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับ ตรงนี้เราเรียกว่าเส้นทแยงมุมนะครับต่อไปนะครับสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับ คือ รูปสี่เหลี่ยมที่มีด้านคู่หนึ่งขนานกันนะครับมีด้านคู่หนึ่งขนานกันหรือมีด้านขนานกันหนึ่งคู่นั่นเองนะครับ ลักษณะของรูปสี่เหลี่ยมคางหมูเป็นแบบนี้นะครับหรือเป็นแบบอื่นก็ได้นะครับแต่ต้องมีด้าน ขนานกัน1คู่นะครับสูตรการหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูนะครับเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณด้วยผลบวกของด้านคู่ขนานคูณด้วยสูงนะครับแต่ก็เหมือนเดิมนะครับคือความสูงต้องเป็นความสูงที่ตั้งฉากนะครับ นี่คือความสูงนะครับวัดจาก ล่างขึ้นบนนะครับต้องเป็นตั้งฉากกับเส้นคู่ขนานนะครับหรือว่าด้านคู่ขนานนะครับสองด้านนี้คือเราเรียกว่าด้านคู่ขนานนะครับ การหาพื้นที่ของสี่เหลี่ยมคางหมูเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณผลบวกของด้านคู่ขนานคูณด้วยสูงนะครับชนิดของรูปสามเหลี่ยมบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับเราเรียกว่าสามเหลี่ยมใดๆนะครับหรือจะเป็นรูปลักษณะอย่างไรก็ได้นะครับแต่ นะครับต้องเป็นสามเหลี่ยมนะครับเราเรียกว่าสามเหลี่ยมใดๆนะครับลักษณะแบบนี้เราเรียกว่า สามเหลี่ยมด้านเท่านะครับสามเหลี่ยมด้านเท่าจะเห็นว่าด้านทั้ง3ด้านยาวเท่ากันนะครับมาดูสูตรการหาพื้นที่รูปสามเหลี่ยมบ้างนะครับพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณด้วยฐานคูณด้วยสูงนะครับแต่ความสูงนะครับอย่าลืมนะความสูงเป็นความสูงที่ ต้องตั้งฉากกับฐานนะครับตรงนี้เรียกว่าความสูงนะครับความสูงต้องตั้งฉากกับฐานนะครับสามเหลี่ยมต่อไปนะครับเป็นสามเหลี่ยมหน้าจั่วนะครับสามเหลี่ยมหน้าจั่วจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ สามเหลี่ยมต่อไปนะครับเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากนะครับ สูตรการหาพื้นที่สามเหลี่ยมนะครับก็คือเศษ1ส่วน2คูณด้วยฐานคูณด้วยสูงเช่นเดิมนะครับมาดูนะครับฐานของสามเหลี่ยมมุมฉาก นะครับส่วนนี้เรียกว่าฐานนะครับส่วนนี้เรียกว่าสูงนะครับเพราะเป็นสามเหลี่ยมมุมฉากอยู่แล้วนะครับความสูงเราก็ใช้ความสูงของรูปสามเหลี่ยมได้เลยนะครับมาดูวงกลมบ้างนะครับวงกลมเราจะหาพื้นที่ของรูปวงกลมได้อย่างไรบ้างนะครับหรือนะครับส่วนไหนเราเรียกว่าอะไรนะครับสำหรับวงกลม นะพื้นที่วงกลมนะครับวงกลมเขาบอกวงกลมมีลักษณะเป็นรูปปิด นะครับดังรูปนะและก็จุดที่อยู่ภายในวงกลมซึ่งอยู่ห่างจากจุดต่างๆบนวงกลมเท่ากันตลอดเรียกว่าจุดศูนย์กลางนะครับจุดนี้เรียกว่าจุดศูนย์กลาง นะครับ ทีนี้ครูให้เป็นจุดศูนย์กลางนี่คือจุดกอไก่นะครับครูลากเส้นหนึ่งเส้นนะครับผ่านจุดศูนย์กลางนะครับจากจุดขอไข่มาถึงจุดคอควายนะครับผ่านจุดศูนย์กลาง ลากเส้นตรงขอไข่คอควายผ่านจุดศูนย์กลางเรียกว่าเส้นผ่านศูนย์กลางดังนั้นระยะจากจุดศูนย์กลางไปยังจุดใดๆนะบนวงกลมเรียกว่ารัศมี นะครับนะจากจุดศูนย์กลางเนี่ยไปจุดใดๆนะครับเรียกว่ารัศมีนะครับครูลากเส้นขึ้นมาหนึ่งเส้นนะครับจากกอไก่มาถึงงองู นะครับตรงนี้เราเรียกว่า รัศมีนะครับ รัศมีเนี่ยจริงๆแล้วมันอยู่จุดตรงไหนก็ได้นะครับให้ลากจากจุดศูนย์กลางนะครับไปยังเส้นขอบวงกลมนะครับมาดูสิ นะครับว่ารัศมีตรงไหนเรียกว่ารัศมีบ้างนะครับเส้นกอไก่ขอไข่นะครับจากจุดศูนย์กลางไปถึงเส้นขอบจุดใดๆไงครับก็ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความยาวหรือว่า ขนาดของรัศมีวงกลมนะครับจากเส้นกอไก่ไปคอควายก็เช่นเดียวกันนะครับ จากกอไก่มางองูนะครับก็ถือว่าเป็นรัศมีนะครับความยาวของรัศมีของวงกลมนะครับจงหาพื้นที่สี่เหลี่ยมต่อไปนี้โดยวิธีการใช้สูตรนะครับนี่เราใช้ในการใช้สูตรในการคำนวณหาพื้นที่ นะครับ ตรงนี้ยกตัวอย่างมานะครับลักษณะเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าใช่ไหมครับ มีความกว้าง3เซนติเมตรมีความยาว6เซนติเมตรนะครับเพราะนั้นจาก สูตรนะครับพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า เท่ากับความยาวของด้านกว้างหรือ คูณด้วยความยาวของด้านยาวหรือกว้างคูณยาวนั่นเองใช่ไหมครับทีนี้เราก็แทนค่าลงไป นะครับได้เท่ากับความกว้างเท่ากับ3เซนติเมตรคูณด้วยความยาวคือ6เซนติเมตรใช่ไหมครับก็ได้เท่ากับ18ตารางเซนติเมตรนะครับ เซนติเมตรคูณด้วยเซนติเมตรก็จะได้เป็นตารางเซนติเมตรนะครับครูจะย่อใช้ตัวย่อว่าตรสมคือย่อมาจากคำว่าตารางเซนติเมตรนั่นเองเพราะฉะนั้นคำตอบของเราคือสี่เหลี่ยมผืนผ้า นะครับมีพื้นที่เท่ากับ18ตารางเซนติเมตรนะครับ ดูตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ สวนหย่อมรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนตามรูปนะครับรูปแบบนี้โจทย์บอกเส้นทแยงมุมมาใช่ไหมครับ เส้นทแยงมุมด้านยาวยาวเท่ากับ60เมตร นะครับด้านเส้นทแยงมุมด้านที่สั้นกว่ายาวเท่ากับ40เมตรนะครับ นี้หน่วยให้เป็นเมตรนะ ทีนี้มาดูวิธีการทำนะครับ โจทย์บอกว่าจงหาว่าสวนหย่อม มีพื้นที่เท่าไหร่นะครับ ให้หาพื้นที่ของสวนหย่อมที่เป็นรูปสี่เหลี่ยมขนมเปียกปูนนะครับเพราะฉะนั้น จากสูตรพื้นที่ขนมเปียกปูน นะครับเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณด้วยผลคูณของเส้นทแยงมุมนะครับเพราะนั้นเราก็แทนค่าลงไปได้เลยนะครับเศษ1ส่วน2คูณด้วยผลคูณของเส้นทแยงมุมใช่ไหมครับผลคูณของเส้นทแยงมุมก็คือ60คูณด้วย40นะครับ เพราะนั้นเมื่อคูณออกมาแล้วก็จะได้เท่ากับ 1,200 ตารางเมตรนะครับจะเห็นว่า2 1ส่วน2คูณ60คูณ40นะครับได้เท่ากับ 1,200 ตารางเมตรนะครับคำตอบของ พื้นที่ของสวนหย่อมนะครับมีพื้นที่เท่ากับ 1,200 ตารางเมตรนั่นเองนะครับ หมายเหตุนะ ในชีวิตจริงเนี่ยบางครั้งคำว่า ตารางเมตรนะครับคำว่าตารางเมตรเนี่ยมักจะใช้ตัวย่อนะครับเป็นว่ามอม้ายกกำลังสองนะครับมอม้ายกกำลังสองถ้าเราไปดูในหนังสือเลยนะครับถ้าเราเจอที่เป็นหน่วยว่ามอม้ายกกำลังสองนั่นคือมอม้าย่อมาจากคำว่าเมตรนะครับแล้วยกกำลังสองหมายถึงว่าเป็นตารางนั่นเองก็คืออ่านว่าตารางเมตรนะครับมาดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับเป็นรูปสามเหลี่ยมรูปหนึ่งนะครับมีพื้นที่42ตารางเมตร มีความสูง12เมตรจงหาว่ามีฐานยาวเท่าไรทีนี้ โจทย์บอกพื้นที่มานะครับบอกความสูงมานะครับให้หาว่าฐานของรูปสามเหลี่ยมรูปนี้นะครับมีความยาวเท่ากับเท่าไหร่นะครับพื้นที่รูปสามเหลี่ยมใช่ไหมครับเท่ากับ1ส่วน2คูณฐานคูณด้วยสูงนะครับโจทย์บอกอะไรมาแล้วบ้าง1บอกพื้นที่มานะครับเท่ากับ42ตารางเมตร2โจทย์บอกความสูงมาเท่ากับ12เมตรนะครับเพราะนั้นโจทย์ให้หาฐานแต่นี้เราแทนค่าลงในสมการก่อนนะครับเห็นไหมครับโจทย์บอกมา42ตารางเมตรคือพื้นที่นะครับครูใช้ตัวย่อคำว่าตรมนะครับย่อมาจากคำว่าตารางเมตรนะครับ คูณด้วยเท่ากับเศษ1ส่วน2คูณด้วยฐานนะครับฐานคือส่วนที่โจทย์ให้เราหานะครับคูณด้วย12นะครับ12เมตรนะ12เมตรเพราะนั้นเมื่อ ตัวอื่นเราทราบหมดแล้วเหลือแต่คำว่าฐานนะครับที่เรายังไม่รู้เพราะฉะนั้นเราก็สามารถหาค่าได้เลยนะครับ42ตารางเมตรเท่ากับฐานคูณด้วย6ทำไมฐานคูณด้วย6เพราะว่า12คูณด้วย1ส่วน2ได้เท่ากับ6นั่นเองนะครับได้เท่ากับ6ก็คือ12หารด้วย2นะครับเท่ากับ6นะครับย้ายข้างออกไปนะครับ ฐานเพราะฉะนั้นอีกฝั่งหนึ่งก็ให้เหลือเฉพาะฐานอย่างเดียวนะครับ เราต้องการที่จะ หาว่าฐานยาวเท่าไหร่ก็เอา6ไปหารนะครับ ตรนะครับพื้นที่42นะครับหน่วยเป็นตารางเมตรนะครับส่วนความสูงก็คือ6นะครับ6ก็คือเมตรใช่ไหมหน่วยเป็นเมตรเพราะฉะนั้น ตรงนี้หน่วยก็จะเป็นตารางเมตรหารด้วยเมตรนะครับ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้ก็คือฐานเท่ากับ7เมตรนะครับฐานเท่ากับ7เมตรคำตอบก็คือฐานสามเหลี่ยมนะครับสามเหลี่ยมนะครับมีฐานยาวเท่ากับ7เมตรนั่นเองนะครับ ต่อไปจะเป็นเรื่องที่4นะครับในบทที่5เรื่องปริมาตรและความจุนะครับ บอกว่าการหาปริมาตรและความจุของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากและการแก้ปัญหานะครับ ข้อที่1ปริมาตร คือความจุของทรงสามมิตินะครับ การวัดปริมาตรของทรงสามมิติใช้หน่วยวัดที่เรียกว่าลูกบาศก์หน่วยนะครับเรียกว่าลูกบาศก์หน่วยนะครับข้อที่2ความจุก็คือปริมาตรภายในของภาชนะนั้นๆนะครับ มาดูตัวอย่างนะครับหรือมาดูรูปกันประกอบนะครับ จะเห็นว่า รูปทรง สี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับจะมีด้านกว้าง1หน่วยด้านยาว1หน่วยด้านสูง1หน่วยนะครับเป็นทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับความกว้างความยาวความสูง1หน่วยเท่ากันนะครับ เรียกว่า1ลูกบาศก์หน่วยใช้สูตรการหาปริมาตรได้ดังนี้นะครับ การหาปริมาตรนะครับเราใช้สูตรก็คือปริมาตรทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากเท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ หรือพื้นที่ฐานคูณสูงนั่นเองนะครับพื้นที่ฐานก็คือการกว้างคูณยาวใช่ไหมครับ คูณด้วยความสูงนะครับก็จะเป็นการหาปริมาตรของทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ลักษณะจะเป็นลักษณะนี้นะครับกว้างคูณยาวคูณสูง นะครับจากรูปนะครับปริมาตรจะได้เท่ากับ1คูณ1คูณ1นะครับก็คือ1หน่วยคูณ1หน่วยคูณด้วย1หน่วยนะครับ ก็จะได้เท่ากับ1ลูกบาศก์หน่วยนะครับสำหรับข้อนี้นะครับบอกว่าถ้าหน่วยเป็นเมตรก็จะมีปริมาตรหน่วยเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับนะถ้าหน่วย ของความกว้างความยาวความสูงเป็นเมตรก็จะเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับ ไปมาดูตัวอย่างนะครับของการหาปริมาตร วิธีทำปริมาตรนะครับจากสูตรนะครับปริมาตรเท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับทีนี้เราก็รู้แล้วว่ากว้างเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่สูงเท่าไหร่ใช่ไหมครับเราก็แทนค่าลงไปได้เลยนะครับ กว้าง3เมตรยาว4เมตรสูง2เมตรนะครับ3คูณกันนะครับ3คูณ4เท่ากับ12 12คูณด้วย2เท่ากับ24ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือ 24 มีหน่วยเป็นลูกบาศก์นะครับเพราะปริมาตรนะครับปริมาตรมีหน่วยเป็นลูกบาศก์แสดงว่าตัวนี้นะครับหน่วยจะได้เป็นลูกบาศก์เมตรนะครับคำตอบของเราคือ นะครับถังเก็บน้ำจะมีปริมาตรเท่ากับ24ลูกบาศก์เมตรนั่นเองนะครับนะครับ มาดูความสัมพันธ์ระหว่างหน่วยของปริมาตรหรือว่าหน่วยของความจุกันบ้างนะครับ บอกว่าความจุคือปริมาตรภายในของภาชนะที่บรรจุสิ่งของได้เต็มพอดี ซึ่งถ้าทราบว่าสิ่งที่จะนำไปบรรจุในภาชนะนั้น มีปริมาตรที่ตวงได้เท่าใดก็จะทราบความจุของภาชนะนั้นได้โดยใช้มาตราเปรียบเทียบดังนี้นะครับมาตราเปรียบเทียบนะครับ1ลิตรเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตรนะครับ1มิลลิลิตรเท่ากับ1ลูกบาศก์เซนติเมตร นะครับ1ล้านลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับ1ลูกบาศก์เมตรนะครับ1ถ้วยตวงเท่ากับ240มิลลิลิตร1ช้อนโต๊ะเท่ากับ15มิลลิลิตรนะครับ1ถังเท่ากับ20ลิตร1ถังเท่ากับ15กิโลกรัมนะครับ1เกวียนเท่ากับ100ถัง หรือว่า1เกวียนเท่ากับ 2,000 ลิตรนะครับนี่คือมาตราเปรียบเทียบ นะครับ เราสามารถนำไปใช้ในการ คำนวณนะครับถึงความจุหรือว่าปริมาตรของสิ่งที่เราจะตวงนะครับมาดูตัวอย่างนะครับ ถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับ ถังน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากใบหนึ่งวัดด้านในได้ยาวเท่ากับ40เซนติเมตรนะครับด้านกว้าง20เซนติเมตรแล้วก็มีความสูง30เซนติเมตรนะครับใส่น้ำจนเต็มถังพอดีนะครับถังน้ำใบนี้จุ นะครับ ก็บอกจุน้ำกี่ลิตรนะครับมาดูวิธีการทำนะครับบอกว่าปริมาตรของสี่เหลี่ยมมุมฉากใช่ไหมครับเท่ากับกว้างคูณยาวคูณสูงนะครับ เพราะนั้นเราทราบความกว้างแล้วทราบความยาวแล้วทราบความสูงแล้วเพราะนั้นเราก็สามารถแทนค่าลงไปได้เลยนะครับความกว้างจากโจทย์เท่ากับ20เซนติเมตรนะครับ ความยาวเท่ากับ40เซนติเมตรแล้วก็ความสูงเท่ากับ30เซนติเมตรนะครับเราก็คูณกันนะครับก็ผลลัพธ์ที่ได้เท่ากับ 24,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้น แต่ อย่าลืมนะครับโจทย์ถามว่า ถังน้ำจุน้ำกี่ลิตรนะครับเราหาได้มาเท่ากับ 24,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรใช่ไหมครับแต่ว่าเราต้องตอบว่า ถังใบนี้จุน้ำกี่ลิตรเพราะนั้นเราต้องใช้มาตราเปรียบเทียบ หน่วยใช่ไหมครับ น้ำ1ลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับ1มิลลิลิตรใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้น น้ำ 24,000 ลูกบาศก์เซนติเมตรเท่ากับ 24,000 มิลลิลิตรเช่นเดียวกันใช่ไหมครับ เราก็เปลี่ยนจากมิลลิลิตรนะครับให้เป็นลิตรก็คือน้ำ 1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลิตรใช่ไหมครับ1,000 มิลลิลิตรเท่ากับ 1 ลิตรเพราะฉะนั้นถ้าน้ำเราก็ 24,000 นะครับมิลลิลิตรจะได้เท่ากับกี่ลิตรเพราะนั้นเราก็ เอา 24,000 นะครับตั้งหารด้วย 1,000 นะครับก็ได้เท่ากับ 24 ลิตรนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของเราก็คือถังน้ำมีความจุเท่ากับ 24 ลิตรนะครับเมื่อเราเรียนรู้นะครับทั้งเรื่องของการหา ปริมาตรนะครับและการหาพื้นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้จากความรู้ที่เราเรียนมาตั้งแต่ต้นนะครับเรามาลองทำแบบทดสอบหลังเรียนกันบ้างนะครับว่านักศึกษามีความเข้าใจในเนื้อหา กันอย่างไรบ้างนะครับจากโจทย์นะครับ มาดู ข้อที่ 1 ครูถามว่าพื้นที่รูปสี่เหลี่ยมด้านขนาน นะครับที่มีด้านฐานยาว 10 เมตรและสูง 5 เมตรมีพื้นที่ขนาดเท่าใด นะครับปึ๊บคำตอบก็คือ 50 ตารางเมตรนั่นเองเพราะสี่เหลี่ยมด้านขนานเท่ากับ ความยาวฐานหรือว่าพื้นที่ด้านฐานคูณด้วยสูงใช่ไหมครับคือความสูงที่ตั้งฉากกับฐานนะครับเพราะนั้นความสูงคือ 5 นะครับความยาวหรือว่าพื้นความยาวด้านฐานคือ 10 5 คูณด้วย 10 ก็เท่ากับ 50 นะครับมีหน่วยเป็นตารางเมตรนะครับ ต่อไปข้อที่ 2 พื้นที่รูปสามเหลี่ยม ที่มีฐานยาว 10 เซนติเมตร และสูง 8 เซนติเมตรมีพื้นที่ขนาดเท่าใดนะครับครูบอกไว้ให้นิดนึงนะครับพื้นที่รูปสามเหลี่ยมเท่ากับ1/2คูณฐานคูณสูงฐานเราก็ทราบแล้วความสูงเราก็ทราบแล้วเราก็แทนค่าลงไปใช่ไหมครับได้เท่ากับ 40 ตารางเซนติเมตรนะครับ มาดูนะครับอีกข้อหนึ่งนะครับ เป็นการ หาปริมาตรหรือความจุนะครับ บอกว่าโจทย์บอกว่าสระน้ำทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากกว้าง 10 เมตรยาว 15 เมตรลึก 1.5 เมตร สระน้ำนี้มีความจุเท่าใดนะครับ คำตอบก็คือ 225 ลูกบาศก์เมตรนะครับเพราะทรงสี่เหลี่ยมมุมฉากนะครับก็คือกว้างคูณยาวคูณสูงใช่ไหมหรือคูณลึกนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นนักศึกษาก็ 10 คูณ 15 นะครับได้เท่ากับ 150 ใช่ไหมครับ150 คูณด้วย 1.5 ได้เท่ากับ 225นะครับคำตอบเป็นลูกบาศก์เมตรนะครับนี่คือ คำตอบของ แบบทดสอบ หลังเรียนนะครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับการเรียนรู้ในตอนที่ 12 นะครับเรื่องการหาพื้นที่และการหาปริมาตรนะครับอย่าลืมนะครับคณิตศาสตร์ครับเราจำเป็นจะต้องฝึกฝนทำแบบฝึกหัดด้วยตัวเองให้บ่อยๆนะครับและนักศึกษาจะมีประสบการณ์ในการแก้ปัญหาที่หลากหลายนะครับและนักศึกษาจะพบว่าคณิตศาสตร์เรื่องง่ายๆเราทำได้แก้ปัญหาเป็นนะครับถ้านักศึกษาอยากทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับสามารถดูรายการย้อนหลังได้นะครับที่ etvthai.tv นะครับ ส่วนในตอนหน้าจะเป็นตอนที่ 13 นะครับนักศึกษาจะได้เรียนรู้กับคุณครูกิ่งดาวคำภูเขียวนะครับในบทที่ 5 เรื่องทิศทางและแผนที่ ทิศทาง เรื่องทิศทางและแผนผังและเรื่องเงินนะครับ ตอนนี้เรามาถึงช่วงสุดท้ายของตอนที่ 12 แล้วนะครับครูหวังว่านักศึกษาคงจะเข้าใจในเนื้อหาที่เราเรียนรู้กันวันนี้นะครับแล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์กันได้ทุกคนนะครับครูโอจะมาพบกับนักศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับในตอนที่ 16 นะครับเป็นบทที่ 6 เรื่องเรขาคณิตนะครับสำหรับวันนี้ครูโอขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับการเรียนรู้ในตอนที่ 12 นะครับเรื่องการหาพื้นที่และการหาปริมาตรนะครับอย่าลืมนะครับคณิตศาสตร์เราต้องฝึกทำแบบฝึกหัดให้บ่อยๆด้วยตัวเองนะครับและนักศึกษาจะได้มีประสบการณ์ที่หลากหลายหลายรูปแบบนะครับในการเรียนรู้นะครับและนักศึกษาจะพบว่าคณิตศาสตร์เรื่องง่ายๆเราทำได้คิดได้แก้ปัญหาเป็นนะครับถ้านักศึกษาอยากจะทบทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับสามารถดูรายการย้อนหลังได้นะครับที่ etvthai.tv นะครับส่วนในตอนหน้าจะเป็นตอนที่ 13 นะครับนักศึกษาจะได้เรียนรู้กับคุณครูกิ่งดาวคำภูเขียวนะครับในบทที่ 5 เรื่องทิศทางและแผนผังและก็เรื่องเงินนะครับตอนนี้มาถึงช่วงสุดท้ายของตอนที่ 12 แล้วนะครับ ครูหวังว่านักศึกษาจะได้รับความรู้ได้รับประสบการณ์นะครับสำหรับการเรียนรู้ในวันนี้และสามารถนำไปใช้กันได้ทุกคนนะครับครูโอจะมาพบกับนักศึกษาอีกครั้งหนึ่งนะครับในตอนที่ 16 นะครับบทที่ 6 เรื่องเรขาคณิตนะครับสำหรับวันนี้ครูโอขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ